โรงเรียนทับกุงประชานุกูล ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม บ้านทับกุง ตำบลทับกุง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน สามสิบสาม คน ผู้อำนวยการคือนายนิยม คลังแสง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนทับกุงประชานุกูล ได้ดำเนินการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โดยมีการดำเนินงานในแต่ละด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านจุดเน้น โรงเรียนทับกุงประชานุกูล มีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน เพื่อกำหนดคณะกรรมการการดำเนินกิจกรรม กำหนดจุดเน้นและเป้าหมาย เพื่อสร้างแผนงานโครงการที่ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาความสะอาดและสภาพแวดล้อมในโรงเรียน สอง ด้านความสะอาดเป็นระเบียบและบริเวณอาคารสถานที่ ได้จัดบริเวณโรงเรียนให้อยู่ในสภาพที่มีความสะอาดความเป็นระเบียบ ได้แก่ บริเวณประตูโรงเรียน ทางเดิน สนามกีฬา สนามเด็กเล่น โต๊ะ เก้าอี้ ที่นั่งกลางแจ้งใต้ร่มไม้ สวนหย่อมต่างๆ แปลงดอกไม้ พุ่มไม้ มีการจัดอาคารเรียน อาคารประกอบ ให้มีความสะอาด ปลอดภัย เช่น อาคารเรียน มีการแยกอย่างเป็นสัดส่วนและเหมาะสมกับระดับชั้น เช่น อาคารเรียนระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา อาคารประกอบ อาคารอเนกประสงค์ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดกิจกรรมด้านดนตรี มีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ เพียงพอและเหมาะสมในการใช้สำหรับรับประทานอาหารกลางวัน จัดห้องปฏิบัติการและห้องกิจกรรมกลุ่มสาระต่างๆ อย่างเป็นระเบียบสะอาดและสวยงาม จัดบริเวณหน้าเสาธงให้อยู่ในสภาพสะอาดปลอดภัย สวยงาม พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนทับกุงประชานุกูลได้ดำเนินการดังนี้ จัดให้มีบริเวณที่รับผิดชอบสำหรับนักเรียน เพื่อให้มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการรักษาความสะอาด โดยการแบ่งเป็นรายห้องเรียน จัดบริเวณและห้องน้ำ ห้องสุขาของนักเรียนและครู ให้มีความสะอาด ปลอดภัย เรียบร้อย สวยงาม และเพียงพอ จัดให้มีที่ทิ้งขยะ จัดเก็บและคัดแยกขยะให้เหมาะสม ทั้งขยะเปียก ขยะแห้ง และขยะรีไซเคิล ติดตั้งถังดับเพลิง หรืออุปกรณ์ดับเพลิง ไว้ใกล้มือ เพื่อความสะดวกและเหมาะสมถ้าหากมีความจำเป็นต้องใช้ จัดให้มีระบบระบายน้ำ มีอ่างล้างมือ ก๊อกน้ำล้างทำความสะอาดครบทุกอาคาร อุปกรณ์ไฟฟ้าในโรงเรียนมีความปลอดภัย มีการกำหนดมาตรการความปลอดภัย ทั้งร่างกายและจิตใจภายในโรงเรียนตามสภาพบริบทของโรงเรียน สี่ ด้านการจัดห้องเรียน โรงเรียนทับกุงประชานุกูลได้ดำเนินการดังนี้ พื้นห้องได้รับการดูแลรักษาความสะอาดอย่างเหมาะสม ด้วยการซ่อมแซมหรือปรับปรุงเมื่อมีการชำรุด ด้านหน้าห้องมีการจัดป้ายนิเทศแสดงข้อมูลข่าวสาร ความรู้ตามเหตุการณ์ที่ทันสมัย มีป้ายสถิติแสดงจำนวนนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน ผนังรอบห้องสะอาด ปราศจากรอยฉีกขาด ขีดเขียน หรือใยแมงมุม มีการจัดเก็บอุปกรณ์ เครื่องใช้ในการทำความสะอาดของนักเรียนเป็นสัดส่วน ห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ ประตูหน้าต่างมีความมั่นคง มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก การจัดที่นั่งเหมาะสมตามกิจกรรมการเรียนรู้ ห้องเรียนมีความพร้อมและดึงดูดสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียน มีแหล่งเรียนรู้และมีการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของนักเรียนตามสภาพบริบทของโรงเรียน ห้า ด้านการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนคุณภาพหนึ่งชุมชน การคัดแยกขยะ การจัดการขยะอินทรีย์โดยการทำปุ๋ยหมัก การรีไซเคิล เช่น การประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ มีธนาคารขยะ มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ใช้พลังงานอย่างประหยัด มีการจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเหมาะสม มีน้ำดื่ม น้ำใช้อย่างเพียงพอ มีการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆ โรงเรียนมีกิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนความสำเร็จจุดเน้นที่ หก โรงเรียนคุณภาพของชุมชนดังนี้ โครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม โครงการห้องสมุดมีชีวิต โครงการนิเทศส่งเสริมภายในโรงเรียน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการธนาคารขยะรีไซเคิล โครงการทับกุงร่วมใจลดใช้พลังงาน โครงการความสัมพันธ์ชุมชน และโครงการโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม จากการดำเนินงาน โรงเรียนคุณภาพชุมชนทั้ง ห้า ด้าน ปรากฏผลความพึงพอใจของนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชนในภาพรวมดังนี้ มีความพึงพอใจระดับมากที่สุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับมาก สามเปอร์เซ็นต์ ระดับปานกลาง สองเปอร์เซ็นต์